สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปัน เสน่ห์จันทร์ดำชมพู กับบุษราคัมมิ้นด่างชมพูค่ะ ก็ มาดูกระถางนี้เลยค่ะ กระถางนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ดูยอดใหม่ ยอดใหม่ด่างสวยเลยค่ะ กระถางนี้ด่างสวยนะคะ นี่ค่ะ ด่างทุกใบเลยค่ะ เอาไปยกยอดได้แล้วค่ะ อยู่ในกระถาง8 นิ้ว กระถางนี้ขายอยู่ที่ 1,200 รวมส่งนะคะ มาดูกระถางเล็กกันค่ะ กระถาง4 นิ้ว นี่ก็ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ อันนี้เอาไป650 650 รวมส่งนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้เอาไป590รวมส่งนะคะ กระถางนี้ก็390รวมส่งค่ะ มาดู มิ้นด่างชมพูค่ะ เป็นบุษราคัมมิ้นด่างชมพู ด่างสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ลายจัดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ด่างลายสเตีย กระถางนี้เอาไป 1,200 1,290ค่ะ ราคารวมส่งนะคะเพื่อนๆ ค่าส่งก็150แล้วค่ะ ห่อแพ็คให้อย่างดีส่งแบบตะกร้านะคะ อันนี้ก็เป็น มิ้นด่างชมพูเหมือนกันค่ะ หลอดใหม่สวยมากเลยค่ะ กระถางนี้ก็เอาไป 1,590 ราคารวมส่งนะคะ ด่างสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ราคานี้ก็ค่าส่งก็ปาไป150แล้วค่ะ ก็มาดู จันประกายดาวค่ะ จันประกายดาวก็ ขายอยู่ที่กระถางละ70 บาทค่ะเพื่อนๆ70 70ค่าส่งก็80นะคะเพื่อนๆถ้าสองกระถางก็ค่าส่งก็ คิด100นะคะ3กระถางก็คิดค่าส่ง100นะคะ หรือเพื่อนๆจะเหมาก็ได้ค่ะเอาไปขายต่อก็ได้ กระถางละ70ถ้าเหมาก็ คิดกระถางละ50ค่ะ ค่าส่งก็ เหมา300ค่ะ ค่าส่ง300มี16กระถางนะคะสำหรับ จันประกายดาวค่ะ ก็ เราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆสนใจก็ ทักแชท แอดไลน์ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ พิกัดก็ ตำบลหัวหินอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ สนใจทักมาได้เลยค่ะซื้อไม่ซื้อไม่ว่าค่ะสอบถามกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ